จังหวัดสงขลาได้มีการมอบหนังสืออนุญาตนะคะให้มีการใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ให้กับส้มโอหอมควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยทางด้านนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการมอบหนังสืออนุญาตให้มีการใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ค่ะให้กับส้มโอหอมควนลังนะคะโดยเป็นการแสดงความยินดีและก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปลูกส้มโอหอมควนลังและเทศบาลเมืองควนลังจำนวน สิบสาม รายให้มีการใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ส้มโอหอมควนลังได้แล้ว เพื่อเป็นการแสดงความยินดีอย่างที่บอกนะคะโดยระบุว่าส้มโอหอมควนลังเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ตัวแรกของจังหวัดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนที่เกิดจากความร่วมมือของชุมชนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะพบว่ามีเกษตรกรขึ้นทะเบียนส้มโอหอมควนลังจำนวน ยี่สิบ รายและสามารถพัฒนาคุณภาพจนผ่านการรับรองเป็นสินค้านะคะ จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบสาม ราย สำหรับส้มโอหอมควนลังนะคะมีความพิเศษก็คือจะมีเนื้อผลสีชมพูเข้มแดงเนื้อนิ่มฉ่ำล่อนไม่ติดเปลือกโดยแต่ละลูกนะคะจะมีจำนวนกลีบประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กลีบเนื้อเนี่ยก็จะกรุบกรอบไม่มีเมล็ดรสชาติหวานอมเปรี้ยวจะมีความหวานอยู่ที่ประมาณระดับ สิบสองถึงสิบสาม องศาบริกที่สำคัญนะคะเมื่อตัดผลส้มโอจากต้นแล้วสามารถรับประทานได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องรอให้ลืมต้นส่วนการขยายพันธุ์นะคะต้องขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งเพียงอย่างเดียวค่ะจึงทำให้กลายเป็นข้อดีของการรักษาความเป็นพันธุ์แท้ของส้มโอหอมควนลังเอาไว้หลายสิบปีนอกจากนี้ก็ยังมีความแตกต่างจากส้มโอพันธุ์อื่นๆก็ตรงที่เปลือกจะมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษผลกลมไม่มีจุกน้ำหนักเฉลี่ยของผลจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองจุดห้า กิโลกรัม ขณะที่ทางด้านของนางสาวฉัตรสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลาบอกว่าปัจจุบันค่ะประเทศไทยให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสินค้า จี ไอ เป็นอย่างมากค่ะโดยสินค้าไทยจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายการสินค้าต่างประเทศเนี่ยนะคะ เก้า ประเทศ สิบเจ็ด รายการซึ่งจังหวัดสงขลามีสินค้าที่ได้รับการรับรองเครื่องหมาย จี ไอ ตัวแรกก็คือส้มโอหอมควนลังโดยได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งขณะนี้จังหวัดสงขลายังมีสินค้าที่อยู่ระหว่างการรอประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ อีกหนึ่งรายการก็คือส้มจุกจะนะและอยู่ระหว่างยื่นคำขอนะคะขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ อีกสองรายการก็คือปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาแล้วก็มะม่วงเบาสงขลานั่นเองค่ะซึ่งหากกรมทรัพย์สินทางปัญญาดำเนินการแล้วเสร็จจังหวัดสงขลาก็จะมีสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์นะคะหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครเพิ่มขึ้นอีกสี่รายการในเร็วๆนี้ค่ะ